ค่ะสำหรับเยาวชนคนไหนที่มีความสนใจด้านการเกษตรก็สามารถติดตามรายละเอียดจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งข่าวต่อมานะคะก็จะพูดถึงในเรื่องของพรกฉุกเฉินค่ะ ซึ่งที่อำเภอเบตงนะคะ ทางด้านผู้ประกอบการในพื้นที่ของอำเภอเบตงเห็นด้วยในการต่อพรกฉุกเฉินในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะว่าจะยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ค่ะ ภายหลังที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินหรือกบช.ได้มีการประชุมกับคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินและมีมติเห็นชอบในขยายเวลาการบังคับใช้พรกฉุกเฉินในจังหวัดชายแดนภาคใต้ออกไปอีก 3 เดือน ระหว่างวันที่ 20 ตุลาคม ถึงวันที่ 19 มกราคม 2567 แต่มีมติให้ปรับลด3อำเภอที่ประกาศใช้พรกฉุกเฉินมาใช้พรบความมั่นคงแทน ได้แก่อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี และอำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส รวมถึงมีมติให้ปรับอำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส กลับมาใช้พรกฉุกเฉินอีกครั้ง เนื่องจากสถิติความรุนแรงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช่วง 5 ปีหลัง โดยจะมีการนำมติการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยทางนายรีฮันผู้ประกอบการในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็กล่าวว่าการต่อพรกฉุกเฉินใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จะครบกำหนดในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ ส่วนตัวคิดว่าควรที่จะต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีก เนื่องจากในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดยะลา มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเข้ามาเที่ยว หากมีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีก ก็จะยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตงได้มากขึ้น ในส่วนของการดูแลความปลอดภัยของหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองยังคงคุมเข้มตรวจสอบบุคคลรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป้าหมายต้องสงสัยรวมถึงสิ่งของต้องสงสัยที่คนร้ายอาจจะแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอเบตงเพื่อป้องกันเหตุร้ายภายหลังยังคงเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง